หลวงพ่อโตไหม รูปเหมือนนะเพื่อนๆ จะเป็นประมาณนี้เพื่อนๆนะบ่าวเคนจะพาเพื่อนๆเดินดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะเพื่อนๆนะ น่าจะเป็นตู้เก่านะเพื่อนๆตัวนี้นะ ให้เป็นตู้เก่านะ เขาเขียนว่า 046014ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร น่าจะเป็นหลวงพ่อโตนะเพื่อนๆ นี่เพื่อนๆนะมันตู้เก่านะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นสมัยไหนเพื่อนๆ เนี่ยเพื่อนๆ ตู้เก่าน่าเป็นของสะสมนะบ่าวเคนว่าตรงนี้นะครับชั้นตรงนี้น่าเป็นของสะสมนะครับ ว่าสมัยไหนมีกระทิงนี่กระทิงไม้ จักรยานตรงนี้บ่าวเคนไม่แน่ใจเพื่อนๆว่าเป็นจักรยานรุ่นเก่าหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าเขาจอดไว้เป็นจักรยานรุ่นเก่าที่เขาจอดไว้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพื่อนๆนะ น่าจะเป็นรุ่นเก่าเพื่อนๆบ่าวเคนไม่เคยเจอนะเพื่อนๆ เนาะดูเบรกใช่ไหมเพื่อนดูเบรก นี่เบรกเป็นไง นี่ดูเบรกลักษณะเบรกเขาก่อน อ๋อนี่เป็นเบรกหลังอ๋อเป็นเชือกเป็นอย่างนี้นะเพื่อน ซีกลวดนี่ขับไม่ได้ซีกลวดพังนะเพื่อนขี่ไม่ได้นะครับ ลมยางก็แฟบแล้ว นี่ดูสมัยก่อนมันรถเอาไว้ขายของเลยนะ จักรยานแบบ บรรทุกได้ โอเคพาดูนะเพื่อนๆนะ มาดูของเก่านะเพื่อนๆน่าจะเป็นของเก่านะครับโอเคนก็ไม่รู้นี่นะครับเพื่อนๆที่ลิฟต์ที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นะชั้น4นะ ให้เรามาดูนะเพื่อนๆ น่าจะเป็นตู้เก่านะเพื่อน อันนี้ไม่รู้ว่าของเก่าหรือของใหม่นะเพื่อนแต่ว่า มีบางชิ้นก็ใหม่บางชิ้นก็เก่านะเพื่อน คนดูเอาแล้วกันนะครับ นะบางชิ้นนี้จะเจ้าเก่าหน่อยเพื่อนนี่ใหม่หน่อย นี่อันนี้แก้วใหญ่นะเพื่อน นี่น่าจะเป็นของเก่านะเพื่อน เราเคนก็ไม่รู้นะเคนก็เห็นก็เอาไว้ก็เดาๆไปนะเพื่อนๆนะไม่รู้ว่าของเก่าหรือของใหม่นะ ดูจากสภาพน่าจะเป็นของเก่านะเพื่อน มันพิพิธภัณฑ์นะเพื่อนนะ เพื่อนก็ดูไว้เป็นนะครับเป็นความรู้แล้วกันนะเพื่อนๆแต่ว่าเคนก็อธิบายอะไรไม่ถูกหรอกนะว่าอะไรคืออะไรนะ ก็ดูกันไปแล้วกัน นี่เป็นบาทไม้นะเพื่อนๆโอ้ดูสิ วิจิตรมากเพื่อนๆนี่ดูรอยแกะสลักเขาเนี่ย คมกริบเลยเพื่อน นี่น่าจะเป็น ถังกาแฟหรือเปล่าเขาเรียกอะไร กาน้ำร้อนอย่างนี้เหรอเพื่อน นี่ดูนาฬิกาเพื่อน อ๋อดูพศดิเพื่อนดูพศ พุทธศักราช 2539 โอ้โหนี่พศบ่าวเคนเกิดแล้วนะเพื่อนดูเนี่ยนาฬิกาตั้งแต่บ่าวเคนเกิดนะเพื่อนเนี่ยโอ้โหเป็นอย่างนี้นี่เอง2539เนี่ย27 ปีที่แล้วนะเพื่อน28 ปีที่แล้วนะนาฬิกาโอ้โหของเก่าแน่นอนชัวร์แล้วเพื่อนๆเนี่ย ชัวร์เลย แสดงว่าพวกตู้นี้เก็บของเก่า อันนี้30 ตุลา 66อันนี้ก็ยังมีเก่ามีใหม่นะเพื่อนๆแต่ว่าเก่าทุกอันนะครับอันนี้น่าจะเป็น สากตำหมากหรือเปล่าเพื่อนๆเนาะนี่ โอ้เพื่อน ครับ นี่ มีในหลวงร9แล้วด้วยนะครับนี่ บอกเคนไม่รู้หรอกนะคืออะไร ครับ มาฝั่งนี้บ้างเพื่อนๆ นี่นะครับ เป็นตู้ปลานะครับมันเป็นแจกันอะไรสักอย่างนะเพื่อนๆนะ ให้เป็นของเก่าครับเก็บสะสมนะครับ เนาะเป็นของวัดไปนะเพื่อนๆ นี่ น่าจะเป็นชั้นวางอะไรสักอย่างนะเพื่อนๆนะ นี่นะครับ เรามาเปิดโลกกันนะเพื่อนๆนะเราเคนก็ไม่เคยเห็นหรอกนะครับ เราเคนไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ เพื่อนๆก็ดูเอาแล้วกัน มันก็จะสะท้อนแสงนะเพื่อนมันเป็นตู้กระจกอะ เพราะว่าแสงมันเข้ามันก็จะ สะท้อนแสงอย่างนี้ตู้ไหอะไรสักอย่างไม่รู้25 มกรา 18คืออะไรไม่รู้เพื่อน18นี่คืออะไรไม่รู้ ถ้าพศ18นี่ก็โอ้โห นานมากเลยนะเพื่อนนะ นี่ที่นี่มันเป็นแจกันหมดเลยนะเพื่อนๆตู้นี่ นี่นะพาเพื่อนมาดู นี่เพื่อนดูนี่ตู้ปิ่นโตนี่บางทีไม่เคยเจอนะเพื่อนปิ่นโตทองแดงนะเพื่อนๆเนี่ย ดูสิ นี่ไง แต่เป็นทองแดงนะไม่รู้เป็นทองแดงหรือเปล่าแต่ว่ามันมองดูมันเป็นทองแดงอ่ะเพื่อนน่าจะเป็นทองแดงอ่ะบางเคนว่า เนี่ยในนี้ทองแดงหมดเลยนะเพื่อน โอ้เขาท่าวะ ดูว่าเป็น รักสมรักษาไว้นะเพื่อนนะลูกหลานได้เห็นต่อไปนะ ในอนาคตนะครับ ลูกหลานเราโตขึ้นก็จะมาดูอย่างนี้เนี่ยเหมือนบ่าวเคนเนี่ยนี่เพื่อนน่าจะเป็นกระสุนอะไรสักอย่างเนี่ยเพื่อนเห็นปะ บ่าวเคนน่าจะว่าน่าจะเป็นปลอกกระสุนอะไรสักอย่างแน่เลย เห็นปะ ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่นะเพื่อนเนาะ นี่พระอบเขาเรียกพระอบป่ะไม่รู้นะ นี่ บ่าวเคนก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร นี่มีรูปเหมือนในหนังจีนเพื่อนๆเห็นปะ นี่เป็นอะไรไม่รู้นะแก้วอะไรไม่รู้บ่าวเคนก็ไม่รู้นะถ่ายเพื่อนๆดูนะครับจะได้เห็นด้วยกันนะครับ เผื่อใครอยู่ทางใกล้ทางไกลอยากจะมาดูอะไรเงี้ยไม่มีโอกาสได้มานะครับ ก็ได้ผ่านทางโลกออนไลน์เนี่ยเพื่อนๆเนาะ นี่บ่าวเคนพามาทำบุญนะครับ บุญมาฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้วยอะไรไม่รู้นะเพื่อน นี่เป็นโหลอะไรสักอย่างนะเพื่อน น่าจะเป็นโหลสมัยเก่าเหมือนกันนะเพื่อนๆนี่ บ่าวเคนก็ไม่เคยเห็นนะเนี่ยเคยเห็นอยู่ บางสิ่งบางอย่างก็เคยเห็นนะเพื่อน บางสิ่งบางอย่างก็ไม่เคยเห็นเนี่ยน่าจะเป็นตู้เก่านะฮะเก็บถ้วย น่าจะเป็นถ้วยสมัยเก่านะเพื่อนน่าจะเป็นของเก่าหมดเลยแหละ นี่อะไรไม่รู้เนี่ย ไม่รู้เสียงอะไรเพื่อนๆนะ เสียงไม้ลั่นนะครับเมื่อกี้เนี่ย นี่เป็นพระสมัยเก่านะเพื่อนๆนะ เสียงไม้ลั่นเพื่อน อ่ะนี่นะครับหลังจากเราดูเสร็จมา ไม้ลั่นนะเพื่อนๆตู้นี้ไม้ลั่นนะครับ น่าเป็นของเก่านะเพื่อนๆนะน่าเป็นถ้วยเก่าแหละ โอเคก็ไม่เคยเจอนะครับไม่เคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะเพื่อนๆนี่ เพื่อนนะเป็นของเก่าแน่เลยนะเพื่อนๆ นี่เป็นกระจกนะเพื่อนๆนะ ก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดู ห้องต่อไปกันเลยครับเพื่อนๆ ตู้ห้องนี้ของเยอะนะเพื่อนนะใช้เวลาไป11 นาทีนะครับผมให้เพื่อนๆมาดูนะ พาเพื่อนมาดูนะครับแต่ว่าเมื่อกี้เพื่อนๆเห็นไหม ไอ้ตรงที่เอาเคนถ่ายเป็นรูปผู้หญิงเนี่ย ตู้มันลั่นเลยเพื่อน <laughs> เลยอากาศมันร้อนเลยอะไรไม่รู้เพื่อนเนาะ ป๊อกรอบแรกนะครับแล้วก็ลั่นอีกรอบสองมาเคนเลยเดินออกมาเลยนะเพื่อนนะ ยกมือไหว้ขอเขานะครับ ไปเราไปชั้นต่อไปกัน ให้เธอ
เป็นแก้วน้ำเหรอ เป็นแบบไหน
เพื่อนเดี๋ยวเราก็ลงไปชั้นต่อไปนะครับนี่จักรยานนี่ตัวนี้ก็รุ่นเก่านะเธอเธอเห็นจักรยานตัวนี้ไหม
อืม
เคยเห็นไหมไม่เคยใช่ไหม
เคยตาเขาก็มี
เหรอ เขาไม่เคยเห็นอะดูเบรกสิ ดู
ตาเขาก็มีตังค์มีจักรยานคนเดียวในหมู่บ้าน
เจอจักรยานรุ่นเก่าจริงเนี่ย พอเขาเกิดมารุ่นเขาเนี่ยมันก็จักรยานมันก็มีเบรกฝั่งใครฝั่งมันแล้ว อันนี้เป็นเบรกคู่เลยอ่ะ
ข้างหลังมันก็จะเป็นใหญ่ๆนะ ข้างหลังนั่งข้างหลังคนซ้อนอ่ะเขาไม่ใส่ของ
นี่คือ ชั้นถัดลงมานะเพื่อนๆนะ เป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ ชั้นนี้ก็จะเป็น พระพุทธรูปนะครับก็จะมี รูปหล่อเขาเรียกรูปหล่อหลวงพ่อโตป่ะเขาเรียกรูปหล่อผมไม่แน่ใจนะ ไม่รู้เขาเรียกอะไรผมก็ไม่รู้ผมไม่รู้เขาเรียกไม่ถูก รูปเหมือนเนาะ เป็นประมาณนี้นะเพื่อน กว้างขวางมากเลยนะเพื่อนนะ เพื่อนดูลายเอาเถอะเพื่อน นี่ มีรูปพระนอนนะเพื่อนมีรูปท้าวเวสสุวรรณนะครับ ไปเราไปต่ออีกชั้นนึงแล้วกันนะเพื่อนชั้นนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ไปเถอะ ลงนะ ลงไปนะ นี่นะเพื่อนเห็นปะ รูปเนี่ย บ่าวเคนพันอยู่นะแล้วว่า นี่เห็นไหม ทุกอย่างมันมีความหมายนะเพื่อนรูปนี้เห็นไหม ผม
การละเล่นเนี่ย
บ่าวเคนว่า วัยรุ่นเกิดในพศ39 40 38 39 40นี่ต้องได้เล่นนะเพื่อนๆนะแต่ทุกวันนี้ไม่รู้ยังมีใครเล่นไหมไม่เห็นแล้วนะ นี่38 39 40ยังเอาก้านกล้วยมาทำปืนกันนะ มาทำปืนมาทำเป็นม้าเล่นกันยังเล่นกันอยู่นะผมก็เล่นอยู่นะไม่รู้ว่าเด็กทุกวันนี้มันเล่นกันหรือเปล่า แล้วก็เนี่ยไม้ไผ่เนี่ย ก็ยังเล่นอยู่นะเพื่อนๆเรียกว่าเด็กทุกวันนี้เขาเล่นกันอยู่ไหมสมัย นี่แหละ38 39 40 41เนี่ยพศเนี่ยเล่นแน่นอน ยุควัยรุ่นอุทัยทิพย์เพื่อนๆเนี่ย38 39 40ผมไม่เชื่อเลยว่าใครรู้จักอุทัยทิพย์นะ ยุคนี้ฮิตมากนะเพื่อน เขาเรียกว่าเป็นวัยรุ่นอุทัยทิพย์เอามาต้องเอามาทาปากนะเพื่อนแดงๆนะตอนไปโรงเรียน ต้องปากแดงนะปากไม่แดงไม่มีแรงเดินนะครับ เก็ตแน่ผมว่าทุกคน เดี๋ยวเราไปถวายสังฆทานกันนะเพื่อนๆนะ นี่นะครับเดี๋ยวเราพาเพื่อนไปเดินชมก่อน นี่คือชั้นล่างกันนะเพื่อนเห็นไหมตรงที่เรามาโยนเหรียญกันนะครับเพื่อนๆนี่นะเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะครับ ผมพาเพื่อนๆทัวร์แล้วนะวันนี้นะ เอาบุญมาฝากเพื่อนๆแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำสังฆทานต่อนะเพื่อนนะ อนุโมทนาสาธุด้วยกันนะครับ นี่นะครับเพื่อนรูปก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคถ่ายช้าๆนะครับให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วจะซูมเข้าไป เพื่อนจะได้เห็นว่ารูปมันมีอะไรบ้างนะครับ นี่คือชั้นสุดท้ายนะเพื่อนๆนะ ว่าเราเข้ามาชั้นนี้นะครับ เป็นเหมือนโบสถ์นะครับ โบสถ์บ้านบ่าวเคนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับภาคอีสานนะ ไม่รู้ว่าเป็นทุกวัดน่าจะเป็นทุกวัดแหละ บ้านบ่าวเคนก็จะเขียนเป็นรูปอย่างนี้แหละอยู่ข้างในโบสถ์นะครับ นี่ณวัดบางพลีใหญ่นะเพื่อนๆนะ เอาอย่าง เอาเพื่อนๆนะวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับอาเคนพาเพื่อนๆนะครับ มา ชมนะครับวัดบางพลีใหญ่นะที่แห่งนี้นะครับเพื่อนๆนะ วันนี้บ่าวเคนก็เอาบุญมาฝากเพื่อนๆนะครับอนุโมทนาสาธุด้วยกันนะครับเดี๋ยวบ่าวเคนเสร็จจากการถ่ายวิดีโอตัวนี้บ่าวเคนจะไปทำสังฆทานต่อนะเพื่อนๆนะ อ่ะเนี่ยมาก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆนะไม่รู้ข้างนอกเขามีงานอะไรกันนะครับ อ่ะ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆไม่มีอะไรมากนะครับ ใครดูวิดีโอนะครับ ชื่นชมอันไหนสงสัยอันไหนนะก็ว่ากันนะครับ ทีเด็ดนะครับเพื่อนๆดูในวิดีโอนะครับมีช็อตหนึ่งนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ไม่พูดมากสวัสดีครับ
Okay, let's go.